สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน เอ่อวันนี้เป็นวันที่ เก้า นะครับ เก้า สิงหาคม เอ่อเดี๋ยวก่อนจะไปถึงว่าเอ่อวันนี้คลิปนี้จะชวนคุยเรื่องอะไรนะครับ ก็อยากจะ แนะนำช่องของเราก่อนนะครับเอ่อช่องของเรานะ ก็จะเป็น ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับการสร้างบ้านนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะ การรีโนเวทบ้านนะครับ แล้วก็การตกแต่งบ้านนะครับ การต่อเติมบ้านนะครับ อ่าทีนี้ ท่านใดที่สนใจเนื้อหาแบบนี้นะ เป็นแบบ real content นะครับ ก็คือว่าหน้างานที่เราทำงานอยู่เนี่ย เอ่อเป็นแบบไหนนะ เราก็จะถ่ายแบบนั้นเลย ไม่มีกราฟิกประกอบนะ ไม่มีเสียงดนตรีประกอบนะ มีแต่คำอธิบาย ส่วนใหญ่ก็เป็นคำอธิบาย ลักษณะว่าประกอบกับสิ่งที่เห็นนะครับ เช่นตรงนี้เรียกว่าอะไร มีจุดประสงค์เพื่ออะไร อย่างนี้นะครับ ไอ้นี่เอามาทำอะไร มัน วิธีใช้เป็นยังไงนะ เปรียบเทียบกับ ไอ้นี้วัสดุนี้นะครับ อิฐมวลเบาเนี่ยนะ แล้วอะไร ที่ต่างกัน ดีหรือไม่ดี ยังไงบ้าง อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาในนี้ ถ้า ท่านผู้ชมนะ สนใจเรื่องแนวนี้ก็กดติดตามนะ ก็นี่ตรงนี้เลย ข้างล่างเนี้ยนะครับ มีเอานิ้วแตะตรงกันว่า ติดตามนะหรือ subscribe นะ ท่านก็จะได้ติดตามชมความคืบหน้าของการก่อสร้างนะ อาจจะเป็นไซต์นี้และไซต์อื่นนะ ถ้ามีนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านที่อยู่กัน
สามโลห้า
สร้างนะนานๆเลย
แก้วมังกรแก้วภูเรือหวานหวานลูกใหญ่ๆสวยขายที่หกโลร้อยสามโลห้าสิบเป็นเจริญ
นะครับกว่าจะเสร็จนะก็หลายเดือนนะ หกเดือนขึ้นไป นะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้เนี่ยนะครับก็
บอกกันมาขายขายกันถูกซื้อหาที่แก้วมังกรแก้วภูเรือสามโลห้าสิบขายหกโลร้อยหกกิโลร้อยเดียวคุณพี่เรียนเชิญคุณพี่จะจอดรอคอยกันอยู่ย่านนี้ครับผมสามโลห้าสิบซื้อหาที่แก้วมังกรแก้วภูเรือขายหกโลร้อยหกโลร้อยเอาเรียนเชิญคุณพี่จะจอดรอคอยกันอยู่ย่านนี้ครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ให้รถ รถ รถขายของไปก่อนนะครับเสียงแข่งกัน อ่าคราวนี้เงียบเสียงแล้วอ่าก็อย่างนี้นะครับ คลิปนี้เนี่ยจะชวนมาเปรียบเทียบนะชวนมาดูความแตกต่างระหว่างวัสดุสมัยใหม่นะเรียกว่าเซราวอนะก็ระยะเนี่ยสามสิบห้าเซน ยาวตามต้องการ standard ก็ประมาณสามเมตรนะ สองจุดห้า เมตร นะครับก็ ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเป็น tailor-made นะหรือสั่งทำได้นะสั่งทำได้ตามระยะนะเท่าไหร่ก็ได้นะแต่ยาวไปมากๆก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันขนย้ายไม่ได้นะแล้วมันก็ไม่สามารถติดตั้งได้อ่ะวันนี้จะชวนมาเปรียบเทียบ เปรียบเทียบวัสดุสองอย่างนะวัสดุกลางเก่ากลางใหม่นะถ้าวัสดุโบราณเลยก็พวกอิฐมอญอิฐอะไรพวกนี้นะอิฐแดงแต่เนี้ยเป็นวัสดุเรียกว่ากลางเก่ากลางใหม่นะไม่เก่าไม่ไม่โบราณและไม่ใหม่ซะทีเดียวเป็นอิฐมวลเบานะครับ ตัวนี้เนี่ย ไซส์มัน ขนาดมันนะก็คือเอ่อยี่สิบ สี่สิบนะแต่ไม่เต็มหรอกนะเขาก็จะไม่ถึงนะสิบเก้า
หกกิโลร้อยเดียวคุณพี่เรียนเชิญคุณพี่จะจอดรอคอยกันอยู่ด้านนี้ครับผมสามโลห้าสิบ
เนี่ยเอ่อ น่าจะเป็นหกสิบนะผมพูดผิดนะก็จะเป็นห้าสิบเก้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะเว้นแก็บไว้สำหรับที่เขา
ซื้อหาพี่แก้วมังกรแก้วภูเรือขายหกโลร้อยหกโลร้อย
จะก่อนิดนึงนะครับ
เอาเรียนเชิญคุณพี่จะจอดรอคอยกันอยู่ด้านนี้ครับผม
อ่าเขาจะเว้นไว้เวลาคำนวณมันจะได้พอดีนะครับ แล้วก็หนามา เจ็ดจุดห้า เซนนะครับ เนี่ยสองอย่างเนี้ยถ้าเทียบกันเนี่ย ถ้าเทียบกันเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะเอาปอนด์ต่อปอนด์นะปอนด์ต่อปอนด์หนึ่งเอาในแง่ของเอ่อ ราคานะ ราคาเนี่ยนะต่อตารางเมตรเนี่ยใกล้เคียงกันต่อตารางเมตรหมายถึงว่าเอาจำนวนแผ่นเนี่ยคูณนะจำนวนก้อนนะก็ประมาณอยู่ระหว่าง ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า แล้วแต่คุณซื้อร้านไหนแล้วมากน้อยแค่ไหนนะอ่านั้นแผงหนึ่งก็คูณไปว่ากี่ตารางหนึ่งตารางเมตรเนี่ยได้เท่าไหร่อ่าส่วนอันนี้ก็คือหนึ่งแผ่นเนี่ยประมาณหนึ่งตารางเมตรนะก็ใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกันนะ นะราคาอันนี้อาจจะแพงกว่านิดหน่อยนะครับ อ่า ทีนี้แต่อันนี้แพงกว่าก็จริงแต่ถ้ามันแตกหักเสียหายเนี่ยก็คือแบบว่า เอ่อมันก็ แตกไปเลยนะอย่างของเรานี่ก็พบว่ามีสอง สองแผ่นที่แตกคือแตกมาตั้งแต่ตอนที่เขาขนส่งมาแล้วนะอันนี้ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็เคลมได้นะครับอ่าแล้วก็แตกระหว่างขนย้ายอยู่หนึ่งแผ่นนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเคลมได้หรือเปล่าลองดูอีกทีนะระหว่างขนย้ายพอยกปุ๊บมันแตกเลยนะอ่าคือถ้าอันนี้แตกก้อนนึงมันก็ยี่สิบกว่าบาทนะอันนี้มันเอ่อ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบอ่ะเอากลางๆผมไม่แน่ใจว่าราคาที่แต่ละคนแต่ละเจ้าซื้อมันก็อยู่กับปริมาณนะมันก็ไม่เท่ากันนะครับอยู่ประมาณนี้อ่ะตารางเมตรต่อตารางเมตรเนี่ยคือเรียกว่าไม่ต่างกันไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับอันนี้จะแพงกว่านิดหน่อยนะนิดหน่อยอาจจะประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมมีเวลาว่างผมจะลองคำนวณดูแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับอ่าทีนี้การติดตั้งนะครับการติดตั้งเนี่ยอย่างคลิปก่อนหน้านี้นะที่ถ่ายให้ดูข้างในนู้นนะครับ ก็อันเนี้ยแผ่นหนึ่งหรือหนึ่งตารางเมตรเนี่ยใช้เวลาแค่ แปด แปด นาทีนะถ้าไม่มีอุปสรรคอะไรนะเผื่อก็คือรวมค่าเผื่อด้วยนะประมาณสิบนาทีต่อแผ่นนะอย่างช้าก็สิบห้านาที วันหนึ่งเนี่ยได้สี่สิบห้าแผ่นนะตามมาตรฐานของผู้ผลิตที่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 อ่าที่เคลมไว้หรือว่าที่ บอกเรามานะครับแต่เราทำจริงๆก็ เนื่องจากช่างมีความชำนาญแล้วมีคนหลายคนนิดนึง นะก็จะได้มากกว่าสี่สิบห้านะ มากกว่าสี่สิบห้าตารางเมตรอยู่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ตารางเมตรนะครับในการติดตั้งนะ นี่ความยุ่งยากในการทำงานเนี่ย ไอตัวอิฐมวลเบาแบบนี้นะครับคือเอ่อมันต้องก่อนะเรามีอุปกรณ์ accessory ก็ต้องมีเยอะนะคือหนึ่งก็มีเสาเอ็น เสาเอ็นอย่างนี้นะครับเรียกว่าเสาเอ็นเป็นกระดูก นะครับแล้วก็ เอ่ออย่างตรงนี้ก็มีเป็นระยะระยะนะก็แล้วแต่ว่ามัน เอ่อไปสัมพันธ์กันกับส่วนอื่นอย่างไรนะครับเสาเอ็น แล้วก็มีทับหลังนะถ้าสนใจก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะจะมีการที่จะหล่อเสาเอ็นหรือทับหลังได้เนี่ยไม่ใช่เวลาเพียงแค่ หลักนาทีนะหลักชั่วโมงครับต่อเส้นเนี่ยนะครับ ต่อเส้นเนี่ยเป็นชั่วโมงนะครับ แต่ถ้ามันเส้นยาวๆไปอ่ามันก็จะ จะประหยัดเวลาหน่อยแต่เส้นสั้นๆเนี่ยก็ใช้เวลานะถ้าเวลาเฉลี่ยเนาะอ่า ทีนี้เอ่อ อ่ะความยุ่งยากเนาะในการทำในการก่อนะในการก่อเองเนี่ยก็ไม่ไม่เร็วเท่าไหร่นะอืมไม่เร็วเท่าไหร่ผมสังเกตดูก็ เอ่อกว่าจะได้หนึ่งก้อนเนี่ยบางทีมันต้องมีการตัดแต่งอะไรเงี้ยนะครับจะเห็นว่าอย่างนี้นะครับอันนี้เหตุผลเพิ่มเติมนิดนึงที่ที่เขาต้องก่อสลับแถวอย่างนี้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าก่อเป็นแนวเดียวกันนะไอ้จุดที่เป็นแนวนี่นะครับอยู่ตรงไหนนะตรงนั้นมันจะอ่อนแอที่สุดเลยนะครับก็เลยก่อสลับแนวนะตรงนี้อ่อนแข็งแรงอ่อนแอแข็งแรงมันก็จะ balance กันไปนะครับ อ่าประเด็นที่สองนะประเด็นที่สาม อ่ากรณีที่เป็นแบบนี้ แบบนี้นะอ่าถ้าเทียบอันนี้กับอันนี้เป็นยังไงนะครับอ่าตามความเห็นของผมแล้วกัน ไออิฐมวลเบาจะทำง่ายกว่า นะ ขนาดความเที่ยงตรงอะไรก็ มันขึ้นอยู่กับตรง เสาเอ็นแล้วก็ทับหลังนะครับเวลาทำวงกบประตูหน้าต่างอะไรก็แล้วแต่นะที่เห็นเนี่ยนะครับ มันก็จะทำง่ายกว่า นะครับ ถามว่านี้ง่ายไหมเขาก็บอกว่าง่ายนะแต่เอาจริงเนื่องจากมันหนักนะนะ มันหนักแล้วตัดก็ตัดยากเพราะว่ามันแข็งแรงกว่านะแข็งกว่านะครับแข็งกว่าอันนี้นี่เอาอะไรอะเลื่อยนะเลื่อยเลื่อยลันดาที่เลื่อยไม้ธรรมดาเนี่ยมันเลื่อยเลื่อยเลื่อยมันก็หลุดละแล้วก็จะเฉาะอะไรเงี้ยเหมือนกับเอาที่เฉาะน้ำแข็งเฉาะตึ๊ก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 มันก็หลุดละแต่มันไม่แข็งแรงนะครับอ่า เออไม่ใช่มันไม่แข็งแรง <laughs> ใช่ใช่มันไม่แข็งแรงนะก็เลยทำให้มันแปรรูปง่ายนะตัด ตัดแต่งได้ง่ายนะครับ อ่าประเด็นประเด็นเมื่อกี้นี้คือ จบไปอีกหนึ่งประเด็นนะประเด็นถัดมาคือความแข็งแรงของตัวมันเองนะ อ่าอย่างตรงเนี้ยถ้าจะไปเจาะอะไรแล้วยึดอะไรหนักๆเนี่ยอย่าง Air Condition เนี่ยนะครับก็อาจจะลำบากนะต้องมายึดตรงบริเวณนี้ นะมันรับน้ำหนักไม่ได้นะพอเจาะเข้าไปเนี่ย ถ้าไม่หนักมากก็ได้นะต้องมีพุกนะครับอันนี้ก็เหมือนกันก็ต้องมีพุก เหมือนกันนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเนื้อมันแข็ง เนื้อมันแข็งมากนะทีนี้เวลาที่เจาะหรือยึดอะไรเนี่ย ไม่มีปัญหาเลยมันแข็งแรงนะครับ แล้วก็ความแข็งแรงเมื่อมันอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับอย่างอันนี้เนี่ยตรงนี้แทบไม่มีความแข็งแรงอะไรเลยนะครับตรงกลางๆเนี่ยแต่อันนี้มันจะมีลิ่มเห็นไหมครับ อ่ามันจะมีลิ่มนะเวลามันซ้อนกันเนี่ยเอ่อเรียงเรียงต่อกันเนี่ยไอ้ลิ่มเนี่ยมันจะเป็นตัวล็อกนะร่องลิ่มเอ่อเขาเรียกเดือยกันแล้วกันอ่ะ ผมเรียกไม่ถูกนะเดือย เดือยกับร่องเนี่ยนะครับเป็นสล็อตเนี่ยมันจะล็อกกันทำให้ระหว่างแผ่นเนี่ยมันมีความแข็งแรง เอ่อเชิงกลนะแล้วก็ระหว่างข้างล่างเนี่ยกับข้างบนเนี่ยมันจะมีการยึดนะยึดอีก อันเนี้ยบางทีตรงกลางเนี่ยก็ไม่ได้ยึดนะก็ก่อขึ้นมาเลย เอ่อจะมีแค่ข้างๆนี่นะครับ ข้างบนนะครับแต่ว่าถามว่ายึด แน่นหนาไหมก็มาสู้ไอ้นี่ไม่ได้นะครับอันนี้จะแน่นหนากว่านะครับ ความแข็งแรงนะไอตัวแผ่นเซราวอนะเขาเรียกว่าเอาชื่อเต็มๆนะแบบชื่อชื่อที่ถูกต้องตามกฎหมายเลยก็คือว่า แผ่นผนังสำเร็จรูปมวลเบานะครับยี่ห้อเซราวอ อ่าอันนี้ ไก่ไก่ชนนะเนี่ยอันนี้ไก่ชนนะ มาจากกัมพูชานะมีคนมาซื้อหลายบาทนะครับ อ่ะ ออกนอกเรื่องไปนิดนึงนะครับอ่าคราวนี้ก็ ตอนนี้ก็ถึงประเด็นว่าโดยรวมนะ โดยรวมเนี่ยจะเป็นยังไง โดยรวมก็จากคลิปก่อนๆนี้ก็บอกว่ารวมๆแล้วก็ใกล้เคียงกันนะถ้าเป็นต้นทุนค่าแรงกับค่าวัสดุนะครับ แต่ว่าอันนี้จะคือเวลาเนี่ยจะทำได้รวดเร็ว ดูคลิปก่อนหน้านี้ก็จะรู้นะครับว่าทำประมาณแป๊บเดียวอะได้ไปเยอะเลย นะครับ อ่าคลิปนี้จบเท่านี้ก่อนนะครับ